สว.กิตติศักดิ์เข้าพบบิ๊กป้อม ยอมรับพูดคุยเรื่องคดีวัดบางคลาน แต่ไม่ได้ให้ช่วยเหลือ สว.กิตติศักดิ์เข้าพบบิ๊กป้อม ยอมรับพูดคุยเรื่องคดีวัดบางคลาน แต่ไม่ได้ให้ช่วยเหลือ บอกคดีนี้มีคนติดคุกแน่ แต่ไม่ใช่สว.กับชาวบ้าน วันที่ 29 พฤษภาคม 2566 นายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา เผยแพร่ภาพที่ถ่ายกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พร้อมข้อความว่า วานนี้ลุงป้อม เรียกเข้าพบ ณ มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อ กรณีวัดบางคลาน และเรื่องอื่นๆ กราบขอบพระคุณที่ท่านเมตตา ผู้สื่อข่าวจึงโทรศัพท์สอบถามว่า การเข้าพบพลเอกประวิตรต้องการให้ช่วยเหลือคดีเอี่ยวชายชุดดำบุกวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรใช่หรือไม่ นายกิตติศักดิ์กล่าวว่าไม่ใช่ ยอมรับมีเรื่องบางคลานด้วย แต่เป็นเพียงการให้คำแนะนำ ก่อนจะย้อนถามว่าทำไมต้องช่วยเรื่องคดีด้วย เพราะกรณีวัดบางคลานไม่ต้องช่วย ใครผิดก็ติดคุก ตอนนี้กำลังดำเนินคดีอยู่ แต่รับรองสว.กับชาวบ้านไม่ติดคุกแน่นอน แต่มีคนติดคุกแน่ๆ ไม่ขอบอกว่าเป็นใคร ดังนั้นไม่ต้องให้ท่านมาช่วย เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวและเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนวานนี้คุยกันหลายเรื่องเป็น10เรื่อง ไม่มีเรื่องการเมือง สิ่งสำคัญคือท่านพูดถึงเรื่องน้ำเป็นหลัก ตอนนี้ชาวนาเริ่มขาดแคลนน้ำ และวันนี้ชาวนาจะไปยื่นหนังสือกับพลเอกประวิตร ระหว่างที่ท่านลงพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ตนจึงจะไปให้การต้อนรับ สำหรับเรื่องคดีของตนยืนยันไม่กังวล ตำรวจก็ทำหน้าที่ของเขา ตนก็มีหน้าที่แก้ต่าง ผิดก็ว่าไปตามผิด